โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปเร็วกว่าที่เราคิด นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบ น้ำแข็ง อายุ 6 ล้านปีที่แอนตาร์กติกา ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาสภาพอากาศโลกในอดีต และอนาคตของเรา แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคืออะไรซ่อนอยู่ในน้ำแข็งก้อนนี้กันแน่ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการค้นพบครั้งสำคัญนั่นคือ น้ำแข็ง และอากาศที่ถูกกักเก็บไว้ภายในซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง 6 ล้านปี ค้นพบนี้เกิดขึ้นที่ทวีปแอนตาร์กติกาตะวันออก และถือเป็นน้ำแข็งที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาบนโลกของเราเลยทีเดียว ทีมวิจัยได้ค้นพบแกนน้ำแข็งที่เก่าแก่ที่สุดในโลกบริเวณพื้นที่อลันฮิล แอเลนฮิส ในทวีปแอนตาร์กติกา โดยมีอายุประมาณ 6 ล้านปีนี้ไม่ใช่แค่ก้อนน้ำแข็งธรรมดาแต่มันคือหน้าต่างสู่กาลเวลา น้ำแข็งโบราณนี้ทำหน้าที่เหมือนไทม์แมชชีนที่สามารถพาเราย้อนเวลากลับไปดูสภาพอากาศและบรรยากาศของโลกในอดีตได้ เพราะภายในนั้นมีฟองอากาศเล็กๆที่กักเก็บความลับของยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์เอาไว้ ผลการวิเคราะห์เบื้องต้นเผยให้เห็นว่าเมื่อ 6 ล้านปีก่อนทวีปแอนตาร์กติกามีอุณหภูมิสูงกว่าปัจจุบันถึงประมาณ 12 องศาเซลเซียส ลองจินตนาการดูสิว่าโลกของเราในตอนนั้นจะเป็นอย่างไร การค้นพบนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างคลังข้อมูลสภาพภูมิอากาศที่เก่าแก่และครอบคลุมกว่าข้อมูลจากแกนน้ำแข็งใดๆที่เคยมีมาถึง 6 เท่า นี่คือขุมทรัพย์ทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง ทีมนักวิทยาศาสตร์นำโดยซาราแชคเคิลตัน แซแชคเคิลตัน นักธารน้ำแข็งวิทยาจากสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮล Woods Hole Oceanographic Institution ได้ค้นพบตัวอย่างน้ำแข็งที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานถึง 6 ล้านปี ซึ่งเปรียบเสมือนไทม์แมชชีนที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นภาพโลกในอดีตได้อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน แกนน้ำแข็งจากอลันฮิลช่วยให้เราย้อนเวลากลับไปได้ไกลกว่าที่เราคาดคิด แชคเคิลตันกล่าวอย่างตื่นเต้น น้ำแข็งเก่า ข้อมูลใหม่ การค้นหาบันทึกสภาพภูมิอากาศในอดีตเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากเนื่องจากโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอยู่ตลอดเวลาแต่ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นข้อยกเว้น เพราะการสะสมตัวของน้ำแข็งและหิมะอย่างต่อเนื่องทำให้ทวีปนี้สามารถกักเก็บและรักษาสภาพของวัสดุต่างๆเอาไว้ได้เป็นอย่างดี การศึกษาน้ำแข็งโบราณที่อยู่ในแกนน้ำแข็งแนวตั้งซึ่งถูกสกัดออกมาจากน้ำแข็งที่มีความหนาหลายร้อยเมตรจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถจำลองสภาพแวดล้อมในอดีตของโลกขึ้นมาใหม่ได้อย่างน้อยก็ในส่วนของทวีปแอนตาร์กติกา ที่อลันฮิลเราจะพบน้ำแข็งสีครามจำนวนมากซึ่งเป็นน้ำแข็งที่ถูกบีบอัดอย่างหนักเป็นเวลานานทำให้ฟองอากาศขนาดใหญ่ถูกบีบเล็กลงและผลึกน้ำแข็งขยายตัวจนทำให้น้ำแข็งดูดซับคลื่นสีแดงและปรากฏเป็นสีฟ้าอมเขียวที่สวยงาม เนื่องจากอลันฮิลไม่มีการสะสมของหิมะอีกต่อไป เนื่องจากกระบวนการผุพังและการระเหิด น้ำแข็งที่เก่าแก่กว่าจึงอยู่ใกล้กับพื้นผิวมากกว่าในส่วนอื่นๆของทวีปแอนตาร์กติกา แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ทำไมน้ำแข็งเก่าแก่ถึงมาอยู่ใกล้พื้นผิวได้ เรายังคงศึกษาเงื่อนไขที่แน่ชัดที่ทำให้น้ำแข็งโบราณเหล่านี้สามารถคงอยู่ได้ใกล้พื้นผิวเช่นนี้ แชคเคิลตันอธิบาย ภาพ ตัวอย่างน้ำแข็งที่มีอายุ 6 ล้านปี เครดิตภาพ OSU College of Earth, Ocean and Atmospheric Sciences COS นอกจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนักวิจัยยังคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างลมแรงและอากาศที่หนาวจัดซึ่งพัดพาหิมะที่ตกลงมาใหม่ๆออกไปและความหนาวเย็นที่ทำให้น้ำแข็งเคลื่อนที่ช้าลงจนแทบจะหยุดนิ่งทำให้บริเวณอัลลันฮิลกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการค้นหาน้ำแข็งเก่าแก่ที่อยู่ตื้นๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยากลำบากที่สุดในการลงพื้นที่สำรวจด้วยเช่นกัน ทีมภาคสนามต้องปฏิบัติงานเป็นเวลาหลายเดือนท่ามกลางลมแรงและอุณหภูมิต่ำ โดยต้องเคลื่อนย้ายไปมาระหว่างพื้นที่ต่างๆเพื่อสกัดแกนน้ำแข็งเก่าแก่ที่เกิดจากกระแสน้ำรอบนูนาแทก และสันเขา แม้ว่าน้ำแข็งนี้จะไม่มีฟองอากาศที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่มันก็ยังมีช่องอากาศขนาดเล็กจิ๋วที่อัดแน่นอยู่ในโครงสร้างผลึกน้ำแข็งช่องอากาศเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมันเป็นเหมือนหน้าต่างที่ช่วยให้เรามองเห็นสภาพภูมิอากาศของโลกในยุคแรกๆโครงการ Codex Collaborative Research Allan Hills Cold Idle Exploration ของมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติ National Science Foundation ได้เจาะแกนน้ำแข็งอัลลันฮิลจำนวน 3 แห่งจากความลึก 150 159 และ 206 เมตรในแกนน้ำแข็งเหล่านี้นักวิจัยหวังว่าจะพบน้ำแข็งที่มีอายุมากพอที่จะช่วยสนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศในยุคไพลโอซีน Pliocene Epoch ซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 2.6 ล้านปีก่อน เรารู้ว่าน้ำแข็งในภูมิภาคนี้มีอายุมาก ในตอนแรกเราหวังว่าจะพบน้ำแข็งที่มีอายุถึง 3 ล้านปีหรืออาจจะเก่ากว่านั้นเล็กน้อยแต่การค้นพบครั้งนี้เกินความคาดหมายของเราไปมาก เอ็ดบรูค นักบรรภูมิอากาศวิทยา Paleoclimatologist และผู้อำนวยการโคเด็กซ์จากมหาวิทยาลัยโอโฮเซต Ohio State University กล่าว ภาพ พื้นที่บริเวณอัลลันฮิลเครดิตภาพ OSU College of Earth, Ocean and Atmospheric Sciences COS เมื่อนักวิจัยทำการประเมินอายุของน้ำแข็งโดยใช้ไอโซโทปของอาร์กอน Argon Isotopes ในฟองอากาศที่ถูกปิดผนึกไว้ภายในน้ำแข็ง ซึ่งเป็นวิธีการหาอายุโดยตรงแทนที่จะเป็นการอนุมานจากวัสดุอื่นๆรอบๆตัวอย่าง พวกเขาพบว่าตัวอย่างที่ลึกที่สุดในบรรดา 3 ตัวอย่างมีอายุประมาณ 6 ล้านปี ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงปลายยุคไมโอซีน Miocene Epoch เมื่อประมาณ 5.3 ล้านปีก่อน ตัวอย่างอื่นๆที่นำมาทดสอบมีอายุน้อยกว่าทำให้ทีมนักวิจัยสามารถรวบรวมภาพรวมของสภาพภูมิอากาศที่ครอบคลุมตั้งแต่ปลายยุคไมโอซีนไปจนถึงยุคไพลโอซีนส่วนใหญ่ได้ แม้ว่าบันทึกจากน้ำแข็งเก่าแก่เหล่านี้จะไม่ต่อเนื่องกันแต่ทีมนักวิจัยกล่าวว่าความเก่าแก่ของมันนั้นไม่เคยมีมาก่อนด้วยการระบุอายุของตัวอย่างน้ำแข็งจำนวนมากทำให้พวกเขาสามารถสร้างคลังข้อมูลที่เรียกว่าภาพรวมสภาพภูมิอากาศซึ่งมีอายุมากกว่าข้อมูลแกนน้ำแข็งใดๆที่เคยรายงานไว้ประมาณ 6 เท่า นี่คือส่วนเพิ่มเติมที่สำคัญสำหรับข้อมูลที่มีรายละเอียดมากกว่าจากแกนน้ำแข็งที่อายุน้อยกว่าภายในทวีปแอนตาร์กติกา จากนั้นนักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์ไอโซโทปออกซิเจน Oxygen Isotopes เพื่อประเมินสภาพอุณหภูมิในแต่ละช่วงเวลาที่บันทึกไว้ในน้ำแข็งพวกเขาพบว่าเมื่อ 6 ล้านปีก่อนทวีปแอนตาร์กติกามีอุณหภูมิสูงกว่าปัจจุบันประมาณ 12 องศาเซลเซียสและการเย็นตัวลงจนถึงอุณหภูมิปัจจุบันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ในอนาคตนักวิจัยหวังว่าจะสร้างองค์ประกอบทางเคมีในชั้นบรรยากาศของโลกขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลาต่างๆเหล่านี้เพื่อพิจารณาว่ามีก๊าซเรือนกระจกชนิดใดบ้างมีความเข้มข้นเท่าใดข้อมูลเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไปและแน่นอนว่าพวกเขาจะกลับไปที่น้ำแข็งเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ถูกกักเก็บไว้ภายใน ด้วยน้ำแข็งเก่าแก่อันน่าทึ่งที่เราค้นพบที่อลันฮิล เราจึงได้วางแผนการศึกษาใหม่ที่ครอบคลุมในระยะยาวของภูมิภาคนี้เพื่อพยายามขยายบันทึกข้อมูลให้กว้างขึ้น ซึ่งเราหวังว่าจะดำเนินการได้ระหว่างปี 2026 ถึง 2031 รู้กล่าว อัลลันฮิลได้กลายเป็นทางลัดสู่อดีตอันยาวนานของโลกด้วยการระบุอายุของน้ำแข็งโบราณและอากาศที่ถูกกักเก็บไว้โดยตรงนักวิจัยสามารถเชื่อมโยงช่วงเวลาสั้นๆแต่สำคัญยิ่งเข้ากับสภาพภูมิอากาศที่อุ่นกว่าปัจจุบันมากนอกจากนี้พวกเขายังสามารถวัดปริมาณความเย็นลงของทวีปแอนตาร์กติกาในขณะที่โลกวิวัฒนาการ คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการค้นพบนี้จะส่งผลต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันอย่างไรมีความเป็นไปได้ไหมว่าข้อมูลจากน้ำแข็งโบราณนี้จะช่วยให้เราทำนายอนาคตของโลกได้แม่นยำยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อปกป้องทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำค่าแห่งนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน